ขั้นตอนการสั่งจองเสื้อยืดหนุ่มคงกระพัน official รุ่นพิเศษ Limited Edition พร้อมเหรียญพญาครุฑหลวงพ่อพัด ขั้นตอนที่ 1 add ไลน์ @บางอ้อ @bangaor ขั้นตอนที่ 2 กดลิงก์ ขั้นตอนที่ 3 กรอกรายละเอียด ขั้นตอนที่ 4 โอนเงินและส่งสลิปในไลน์เพื่อยืนยันหลักฐาน หลังจากนั้นรอแอดมินตอบกลับ เพื่อยืนยันหลักฐานการสั่งจองเสื้อยืด ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันเสมอมานะคะ ไม่สั่งจองไม่ได้แล้วค่ะ
นายเขาขอกำลัง
ครับ
จะไปล้อมจับคนร้ายสำคัญ
ครับ
ชื่อว่าแจ็ค
อยากให้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีตี๋ใหญ่ได้ยังไง
ก็วางแผนว่าจะทำยังไงถึงจะเข้าตัวได้ไม่ได้เอาปืนจี้นะผมไม่กล้าพกปืนเข้าไปเอามือเปล่าเนี่ยจี้
ครับ ก็เรียกง่ายๆเอานิ้วเนี่ย
นิ้วเนี่ยทิ่ม
จิ้มแล้วมือนี้ล็อกเหรอ
ล็อกมันวิ่งฝ่าเข้าไปในห้องประชุมเขาเนี่ยพวกนายพลเต็มเลยอ่ะตี๋ใหญ่จะอยู่ตรงกลาง
มือล้วงย่าม
ในมือ และนั่นล้อมอยู่3คนเนี่ย
กระชากสร้อยจากคำให้การของคุณหมอเนี่ยกระชากสร้อยที่ไหนฮะจุดไหน
เนี่ยปากซอยเนี่ย
ไอ้สี่คนนี้ไม่มีทางรู้หรอกว่าคุณหมอจะมารถเสียวันนี้ถูกไหมฮะถ้ารู้ก็ต้องเป็นคนในแล้ว
มันมีนาวาโทอยู่คนเป็นนายทหารเวียดไม่ยอมให้ออกมันไม่ได้มาเพื่อปล้นทรัพย์หรอกมันจะต้องมีงานใหญ่กว่านั้นคุณพ่อผมว่าเป็นหนึ่งในตำรวจที่คุมไปที่โดดรถไฟ
เอ้า สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพัน official นะครับ EP นี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับบุคคลท่านหนึ่งครับที่เป็นจิ๊กซอว์สำคัญในคดีประวัติศาสตร์ตี๋ใหญ่อีกหนึ่งจิ๊กซอว์นะครับเพราะว่าบุคคลท่านนี้นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปทำการปิดล้อมตี๋ใหญ่ที่วัดเขมา เขาบอกว่า เขาเป็นคนที่ ยิงตี๋ใหญ่ ที่วัดเขมาแล้วก็ยังมีเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับตี๋ใหญ่เพราะได้พบเจอกับตี๋ใหญ่อีกหลายครั้งเรามาพบกับท่านเลยนะครับสวัสดีครับพี่พงษ์เทพครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่มครับ
ให้พี่พงษ์เทพแนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมร้อยตำรวจตรีพงษ์เทพบุษยพรรณครับอดีตก็คือเจ้าหน้าที่สายสืบสถานีตำรวจนครบาลประชาชื่นครับผม
สน.ประชาชื่นเนี่ยแยกออกไปจากสน.
เตาปูนครับเมื่อปี20ครับ
เตาปูนใช่ไหมฮะ เมื่อปี 20 ในตอนนั้นเนี่ยบทบาทหน้าที่ของพี่พงษ์เทพก็คือเป็นตำรวจสายสืบถูกไหมฮะ
ครับผม ครับผมครับผม
เห็นบอกว่าคุณพ่อก็เป็นตำรวจใช่ไหม
ตำรวจครับผมอยู่ชนะสงครามคุณพ่อ
ก็เรียกได้ว่าเป็นสายเลือดตำรวจ
ครับผม
เป็นสายสืบก็เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยขนาด 7-8 ขวบก็ยังเคยไปทำงานสืบให้พ่อเลย
ให้สืบของชนะสงครามมาสอนอชนะสงครามครับ
7-8 ขวบเอง
ครับตอนนั้นอยู่บ้านพักชนะสงครามพ่ออยู่ชนะสงคราม
ตอนนั้นทำอะไรพี่เขาให้ไปสืบทำอะไร
ก็เวลาเขามีคดีหรือจะไปสืบจับอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ใช้ผมเนี่ยเข้าไป หาข่าว อะไรเงี้ยเพราะเด็กไปนี่มัน จะแนบเนียน
ไม่มีพิรุธ
ไม่มีพิรุธนะฮะ
หาข่าวเกี่ยวกับอะไรพี่ยาเสพติด
ยาเสพติดมั่งคนร้ายที่มาแฝงตัวอะไรเนี้ยในสลัมอะไรพวกเนี้ย
แล้วเราเป็นเด็กเราไม่กลัวพี่ 7-8 ขวบเอง
ไม่กลัวครับก็ชอบ
ชอบเหรอ
นะครับ
ไปอยู่ท่ามกลางหมู่โจรเลยนะ
ฮะฮะ
อ๋อก็เลยเรียกว่าได้วิชาสายสืบมาจากตรงนั้นส่วนหนึ่งด้วยนะ
นี่ ได้วิชามาจากตอนสมัยเด็กเลย
ตำรวจสายสืบเนี่ยพี่ผมเห็นบางคนนะไว้หนวดไว้เคราบุคลิกท่าทางไม่เป็นตำรวจเลยนะ
ใช่ใช่
สมัยหนุ่มๆพี่พงษ์เทพเป็นงั้นไหมลักษณะท่าทางเป็นงั้นไหม
ผมก็ส่วนมากอ่ะผมจะไปไหนผมจะนุ่งขาสั้นสะพายกระเป๋าอะไรเงี้ยปืนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือมองไม่เป็นตำรวจอ่ะแล้วผมเป็นคนขาไม่ดีขาโกงอะไรแต่มันเป็นกำเนิด
ครับ ครับ
ก็คนก็มองไม่มีใครมองผมเป็นตำรวจอ่ะ
อืม
สมัยก่อนเนี่ย
ครับ
ก็คือแฝงตัวง่าย
เคยทำงานแฝงตัวที่อันตรายที่สุดเนี่ยทำอะไร ยกตัวอย่างสักเรื่องได้ไหมพี่
มันมีเยอะฮะ
อืม
แต่ว่าที่เสี่ยงที่สุดก็คือ เคยไปจับผู้ต้องหาปล้นทรัพย์
ครับ
ที่จังหวัดตราด
ครับ
เพราะไอ้นี่มันคนร้ายสำคัญอ่ะสายรายงานว่ามันตอนนี้มันหนีไปอยู่จังหวัดตราด แต่ว่าอีก2 วันเนี่ยมันจะออกเรือแล้วถ้าออกเรือก็ออกไปหลายเดือนหายเลย
ครับ
ก็ไปวางแผนไปจับปรากฏว่า มันฉลองอยู่ร้านอาหารพรรคพวกมันน่ะเกือบ20 คนเนี่ยที่มันกินกันอยู่อ่ะ
ครับ
ก็ไปสายสืบก็ไปแล้วเสร็จแล้วก็วางแผนว่าจะทำยังไงถึงจะเข้าตัวได้ผมก็เลย ขออาสาเข้าไปเอง
ครับ
ผมเข้าไปก็เป็นทำเป็นเด็กเสิร์ฟอะ
ครับ
ไป พอว่าถึงตัวปุ๊บก็ให้สัญญาณให้เปิดไฟเพราะร้านมันไฟมันสลัวสลัว
ครับ
ผมก็ จี้ไม่ได้เอาปืนจี้นะผมไม่กล้าพกปืนเข้าไปเอามือเปล่าเนี่ยจี้
ครับ
บอกเฮ้ยนี่ผมตำรวจนะ
เอามือเปล่าก็เรียกง่ายๆเอานิ้วเนี่ย
นิ้วเนี่ยจิ้ม
จิ้มแล้วมือนี้ล็อกนะฮะเฮ้ย
ล็อก อยู่เฉยให้ตำรวจนะแล้วที่อื่นเขาเปิดไฟนั่นเนี่ยไอ้นี่มีเนี่ยคนนี้หลายคดีเยอะ
โอ้เขาก่อคดีอะไรบ้างพี่
ในนั้นนะ โหปล้นทรัพย์ปล้นอะไรเยอะ ตอนนั้นนะ
โอ้โห
แต่ว่าคดีที่ฮือฮาที่สุดก็คือผมเข้าไปจับผู้ต้องหาที่สนามเสือป่า
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยนายพลเอกทหารอากาศทหารบกทหารเรือต้องอยู่สนามเสือป่า
ครับ
วันนั้นเนี่ยผมไปจับผู้ต้องหาชิงทรัพย์แล้วข่มขืนเจ้าทรัพย์แล้วมันทำเขา2 ครั้งเลยนะเป็นลูกจ้างอยู่ที่สนามเสือป่า
ครับ
ผมก็ไปดักแต่ดักอยู่วัดเบญจเนี่ย มันเลิกงานมันข้ามมาครึ่งถนนแหละทีเจ้าทุกข์อะดัน มันเห็นพิรุธมันก็วิ่งหนีกลับเข้าไป
ครับ
ผมก็วิ่งไล่เข้าไปสหทหารเรือว่าผมขออนุญาตนะผมตำรวจจับคนร้ายเขาให้เขามันวิ่งฝ่าเข้าไปในห้องประชุมเขาเนี่ยพวกนายพลเต็มเลยอ่ะนึกดูแล้วกัน
ท่านนายพลบอกเฮ้ยอะไรกันเว้ย
ผมวิ่งเข้าไปในกำลังประชุมอยู่อ่ะจับออกมาปรากฏว่ามันมีนาวาโทอยู่คนเป็นนายทหารเวทไม่ยอมให้ออกผมไม่ต้อง
เอ้า เราเข้าไปจับคนร้ายเขาจะไม่ให้พี่ออก เพราะว่าอะไรไปทำผิดกฎหมายในนั้น
ไม่ก็บอกบุกรุกเข้าไปในนั้นไงบอกว่าผมขออนุญาตสหแล้วสหบอกโดนตบหมดเลยเสร็จแล้วก็ไม่ให้ผู้ต้องหาผมผมก็ขู่ว่าคุณก็ย้ายไปเลยนะบ้านคุณไม่ต้องมาอยู่ในท้องที่ผมนั่นแหละที่ว่าบุกลุยเข้าไปนั้นน่ะ
เอ้าแล้วเราเข้าไปปฏิบัติหน้าที่จับคนร้ายนะเป็นข้าราชการด้วยกันแล้ว
ใช่
ก็เป็นทหารด้วยนะก็น่าจะเฮ้ยดีนะไม่งั้น ไอ้คนนี้ไปก่อเหตุหรือไป
มันเห็นมันหมายว่าทหารเนี่ยว่ามันแบบเสียเกียรติมันอะไรเงี้ย
อ๋อท่าน
ทั้งๆไอ้นี่เป็นลูกจ้างชั่วคราวเป็นลูกจ้าง
นายพลเต็มเลย
โหก็สนามเสือป่าสมัยก่อนเนี่ยก็ไปประชุมอยู่ที่นั่นแหละทหารอากาศทหารบกทหารเรือเนี่ยไปรวมอยู่นั่นหมด
โอ้แปลกนะเรื่องนี้แปลก แล้วพี่พงเทพอยากให้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีตี๋ใหญ่ได้ยังไง
คือผมได้ยินคำว่าตี๋ใหญ่ก็คือคุณพ่อผมเนี่ยเป็นคนถ่ายทอดว่าเมื่อปี18เนี่ย
ครับ
เขารับ ตี๋ใหญ่เนี่ยไปทำแผนที่เชียงใหม่ทางรถไฟอ่ะคุณพ่อผมว่าเป็นหนึ่งในตำรวจที่คุมไปที่โดดรถไฟ
เอ้า เดี๋ยวนะ พ่อพี่พงเทพเนี่ยนะ
ครับ
เป็นตำรวจที่คุมตี๋ใหญ่ขึ้นรถไฟไป
ไปเชียงใหม่ที่ไปทำแผน
เพื่อทำแผนปล้นร้านทอง
ครับผม
พ่อพี่ชื่ออะไรฮะโทษที
ร้อยตำรวจตรีบำรุงบุษยพันธ์ครับ
ท่านอยู่สน.ไหนอ่ะ
ตอนนั้นอยู่ชนะสงครามพ่อไปช่วยราชการสน.สำราญราษฎร์ตี๋ใหญ่ช่วงนั้นถูกขังอยู่ที่เรือนจำที่ ผมจำชื่อไม่ได้อยู่ท้องที่สำราญราษฎร์นะฮะแต่ตอนนี้เรือนจำเขายกเลิกไปแล้ว
ก็คือว่าตี๋ใหญ่เนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ท่านผู้ชมฟังก่อนนะเขาไปปล้นร้านเฟอร์นิเจอร์
ครับ เฟอร์นิเจอร์ฮะที่โดนจับใช่ใช่ที่
อันนี้เข้ามานครบาลแล้วนะ ปกติจะก่อคดีอยู่รอบๆนะ
รอบๆฮะ
พอมาเข้านครบาลเนี่ยก็มาปล้นร้านเฟอร์นิเจอร์
ครับ
แล้วก็ถูกจับได้
ครับ
ถูกไหมฮะที่สน.สำราญราษฎร์นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะเพราะฉะนั้นเขาถูกขังที่นั่น
ครับ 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 ครับ
แล้วคุณพ่อไปเกี่ยวข้องได้ไงฮะ
ก็ทางเชียงใหม่เขาอายัดตัวไง
ครับก็คือว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นนายตำรวจท่านหนึ่งนะฮะ
แต่ตอนนั้นยังเป็นจ่าอยู่ตอนช่วงนั้นนั่นนะ
เป็นนายตำรวจท่านหนึ่งที่พาตี๋ใหญ่ขึ้นรถไฟไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ปล้นร้านทองเชียงใหม่
ครับ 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 ครับ
คดีปล้นร้านทองนะฮะ
ครับ ที่บอกว่าตำรวจคุมไป2 คนเนี่ยมันจะเป็นไปไม่ได้
ครับ
เพราะตำรวจการคุมผู้ต้องหาเนี่ยผู้ต้องหา2อย่างนี้แล้วตำรวจต้อง3 หรือ 4 อย่างน้อยต้อง4ถ้าทิ้งไปต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ ถูกต้องเพราะว่า 2-2เนี่ยมันตัวเกินไปนะ
ฮะ ไม่ได้แหละไม่ได้เพราะว่าที่ผมอยู่คุมเรือนจำของเปรมเนี่ยผู้ต้องหา
ครับ
ตัวก่อนเนี่ยปล่อยมาทีเป็นร้อยเป็นพัน
ครับ
เขาก็ต้องระบุเลย คนหนึ่งอย่างน้อยตำรวจ2 คน
ครับ
2 คนนี่ตำรวจต้อง 3-4 คนแหละอย่างน้อยๆ
อืม
แล้วนี่เป็นผู้ร้ายสำคัญเนี่ยต้องหลายคนไง
ครับ
บางกระแสเห็นบอกตำรวจคุมไป2 คนนี้เป็นไปไม่ได้
ครับ
นะคือตำรวจเนี่ยต้องรู้เพราะว่าเนี่ยไขข้อข้องใจจะได้
ครับ มันต้องเผื่อนะเพราะไม่งั้นเนี่ย2-2โจรก็สบายเลยแข็งแรงหน่อยก็
ใช่ แล้วเป็นคนผู้ร้ายสำคัญปล้นทรัพย์ด้วยนะ อย่างเงี้ย
แล้วคุณพ่อเล่าว่าไปกี่คน
ไม่ได้เล่าเล่าแต่ว่าที่ว่ามีข่าวเนี่ยนะบอกว่าวันนั้นพ่อก็ไป
คุณพ่อเล่าให้ฟังตอนนี้คุณพ่อยังมีชีวิตไหม
นะ อยู่ฮะตอนนั้นละตอนเกิดเหตุใหม่ๆปี18ตอนนั้นผมเป็นตำรวจแล้ว
ไม่ปัจจุบันนี้
อ๋อคุณพ่อเสียชีวิตไปนานแล้ว
อ๋อเสียชีวิตไปนานแล้ว
ครับผมเป็นต้องคุมไป
โอ้แล้วคุณพ่อเล่ารายละเอียดตรงนี้ให้ฟังไหมพี่ตรงนี้เนี่ยคนอยากดูมากว่าเขาโดดรถไฟได้ยังไง
ไม่ ได้เล่าเลยแบบว่ามีข่าวที่ตี๋ใหญ่โดดรถไฟเลยนะแล้วพ่อก็เป็นตำรวจหนึ่งในนั้นนะตอนนั้นผมก็ไม่ได้สนใจไงแบบว่าพอนั่งคุยกันเฉยๆหน่อยช่วยตอนพ่อส่งปืนมาให้เช็ดปืนถังปืนให้ตอนนั้น
ก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
ก็เล่าให้ฟังบอกเนี่ยมีข่าวเนี่ยเขาบอกเนี่ยข่าวตี๋ใหญ่โดดรถไฟเนี่ยมันเนี่ยพ่อก็คุมไป
ไม่ได้สนใจจะไปถามรายละเอียดมากเลย
ไม่เป็นตำรวจแล้วฮะตอนนั้น
อืม
ผมเป็นตำรวจปี 116 ตอนนั้นปี18ที่วันนั้นผมตอนนี้อยู่เตาปูน
ครับครับ เสียดายจังเลยนะถ้าคุณพ่อยังมีชีวิตอยู่เดี๋ยวผมจะไปคุยกับท่านเลย
นะ โอ้นั่นผมก็ได้ฟังข่าวตี๋ใหญ่ก็ครั้งแรกก็คือนั่นนะ
ผม มีความสงสัยว่าไม่รู้เขาไปคนเดียวหรือไปกับใครอีกคนโดดกันไปด้วยกันหรือว่าตี๋ใหญ่โดดคนเดียวตรงนี้ยังมีความคลุมเครืออยู่โอเคนะข่าวก็คือข่าวแต่ว่า ในความเป็นจริงจะเป็นอย่างไรนะแต่
เพราะอย่างนี้ก็ต้องตวนต้องหนาอยู่แล้วล่ะไปคนร้ายระดับนี้
แล้วโทษนะฮะคุณพ่อเนี่ยพอคุมคนร้ายไปคนร้ายหนีได้มีความผิดไหม
โซ่เต็ม มีเนี่ย
มีฮะแล้วโดนอะไรพี่ตอนนั้น
นะ ก็เขาก็ดูว่าเป็นการประมาทหรือไม่หรือเหตุสุดวิสัยอย่างเงี้ย
เพราะว่าในทางตำรวจเนี่ยเขาต้องตั้งข้อสงสัยอะไรมากมายเลยถูกไหมช่วยคนร้ายหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหม
เขาใช่ฮะเขาต้องตั้งกรรมการ ใช่ว่าเป็นเหตุสุดวิสัยไหมอะไรเงี้ย ครับ
ตอนนั้นพี่พงษ์เทพเป็นตำรวจหนุ่มแต่คุณพ่อเนี่ยเป็นจ่าที่สูงอายุแล้ว
เป็นอยู่ ครับผม
ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ คดีประวัติศาสตร์ตี๋ใหญ่ได้ยังไง
ตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าตี๋ใหญ่เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
ครับ
เพราะหนึ่งไม่มีรูปภาพ
ครับ
ข่าวสารก็ยาก
ครับ
เพราะสมัยก่อนนี้โทรศัพท์ก็ไม่มีการสื่อสารของตำรวจนี่ลำบาก
ครับ
ก็มีวันหนึ่งวันนั้นเป็นวันที่21ตุลา
ครับ
ปี2521ฮะ
โอ้โหจำได้แม่นเลยนะจำวันได้แม่นเลยนะ
ครับผม ครับผมบ้านพักผมอยู่ ซอยประชาชื่น37 ครับซึ่งอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านประชานิเวศ1
ครับ ครับ
นะฮะ วันนั้นเนี่ยวันที่21นะฮะตอนประมาณสักบ่าย 3 โมงเพราะตอนนั้นโรงพักเนี่ย ยังไม่ได้อยู่ที่ปัจจุบันไปเช่าอยู่ข้างโรงแรมเวกัสเป็นตึกแถว
ครับ ครับ
ผมก็กลับจากโรงพักเพื่อจะมาบ้าน
ครับ
ผมก็มาลงรถที่หมู่บ้านประชานิเวศ1นั่งรถสองแถวมา
ครับ ครับ
ผมก็เดินมา ขึ้นตรงสะพาน2 ประชานิเวศ1สะพาน2ซึ่งอยู่กับตรงข้ามกับซอยที่บ้าน
ครับ แต่งชุดตำรวจไหมพี่กลับจากที่ทำงาน
ไม่ใช่แต่งขาสั้นแต่งตัวธรรมดาเนี่ย
ใส่กางเกงขาสั้น
ครับผม
เพราะด้วยความที่เราเป็นสายสืบนะพี่ไม่ได้แต่งเครื่องแบบนะ
สายสืบฮะ ไม่ได้แต่งแบบมองไงก็ไม่ใช่ตำรวจดูแล้ว
อ่า อ่าอ่าอ่า
ขณะที่ผมเดินขึ้นมาบนสะพานเนี่ย
ครับ
สะพาน2ประชานิเวศเนี่ยตรงหัวสะพานที่ติดกับถนนประชาชื่นเนี่ย
ครับ
ผมก็เห็นมีชายแปลกหน้าอยู่4 คน
ครับ
มายืนอยู่ที่หัวสะพาน
ครับ
แล้วที่สะดุดตาคือหนึ่งในสี่นั่นก็ใส่แว่นดำยืนอยู่ตรงกลางโดยมี3ลูกน้อง3 คนเนี่ยล้อมรอบ
ครับ
แล้วก็สะพายเป็นเป้ไม่ใช่เป้แบบเป็นย่ามอะฮะ
ฮะ
แต่มือเขาเนี่ยอยู่ในย่าม
ครับ
มือขวาเขาเนี่ยอยู่ในย่ามตลอดเขาก็ยืนอยู่ ทีนี้ผมก็ไม่ได้สนใจแล้วว่าเห็นใครก็ไปยืนได้ผมก็เข้าไปในบ้านไปเปลี่ยนชุดมาเตะฟุตบอลผมก็เข้าไปประมาณสัก10 กว่านาที ก็ออกมาแต่งชุดบอลก็เดินข้ามสะพานขึ้นมา
ครับ
ก็เห็นไอ้4 คนเนี่ยย้ายจุดแล้วจากหัวสะพานมายืนกลางสะพาน
จากหัวสะพานขึ้นมาอยู่กลางสะพานแล้ว
ครับผม
ก็เป็นชายสี่คนเดิม
ที่คนเดิม
พี่เนี่ยด้วยความที่เป็นนักสืบเพราะนั้นจำรูปพรรณสันฐานได้ดี
ได้
ถูกไหมฮะ
ครับ
ลักษณะท่าทางชายสี่คนนี้มีคนเดียวใส่แว่นตาดำ
ครับผม
เพราะนั้นผมเดานะผมเดาว่าคนนี้น่าเป็นตี๋ใหญ่นะ
นะฮะเพราะว่าที่เหลือเนี่ย3
ถูกไหมฮะ
คนเขาลักษณะคุ้มกัน
ไม่ใส่แว่น
ไม่เห็นมีแว่นมีแว่นอยู่คนเดียวที่เห็น
ครับครับ
แล้วแบบลักษณะคุ้มกันเนี่ย
ฮะ
3 คนเนี่ยยืนคุ้มกันเนี้ย
ยืนคุ้มกันนี่ลักษณะเหมือนยืนล้อม
ล้อมฮะ
ยืนล้อม
แต่จะอยู่กลางเขาจะอยู่ตรงกลางคนที่แว่น
แล้วมืออยู่ในย่ามด้วย
มือจะอยู่ในย่ามตลอด
อืม
มือขวาเนี่ยจะอยู่ในย่าม
โอ้แสดงว่าระวังตัวมากนะเออ
ฮะ แล้วผมก็ไปเตะฟุตบอลที่สนามประชานิเวศ
ครับ
จนประมาณสัก5 โมงกว่า
ครับ
ผมก็กลับไปเข้าเวร
ครับ
ไปตรวจออกตรวจฮะ
กลับห้องแต่งตัวใหม่
ก็ ครับก็ผ่านสะพานมา ก็ปรากฏว่าไอ้4 คนเนี่ยจากที่ยืนกลางสะพานมายืนตรงใกล้ๆปากซอยแล้ว
ครับ
ปากซอยประชานิเวศ 2พอว่ายืนปุ๊บผมก็เข้าบ้าน
ครับ ครับ
ก็ไปอาบน้ำประมาณ20 นาทีออกมามายืนปากซอยตรงสะพานเนี่ยเพื่อเรียกรถสองแถวไปที่โรงพักประชาชื่นพอดีรถสองแถวมาผมก็โบกมือเรียก
ครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าไอ้4 คนที่ผมเจอเนี่ยมันยืนอยู่ข้างหลังผมแล้ว
เอ้าคราวนี้ยังไงพี่พอไปเจออีกครั้งหนึ่งด้วยความที่สัญชาตญาณสายสืบเรารู้สึกไหมสี่คนนี้มีพิรุธอะไรสักอย่างแล้วมันยืนทำไมในตั้งหลายชั่วโมง
3 4ต้อง3 ชั่วโมงกว่า4 ชั่วโมง
เออ
พอผมโบกรถสองแถวมาผมขึ้นปุ๊บไอ้4 คนนี้ก็โบกรถแต่ผมถามดูอ้าว มันไม่ได้ขึ้นรถสองแถวเนี่ยมันโบกรถแท็กซี่เขาขึ้นรถแท็กซี่ไป
แสดงว่าตอนเขาโบกเขาโบกพร้อมๆกับพี่
พร้อมกันแต่ว่าแท็กซี่อยู่หลังผมไม่ทันสังเกต
อ่า อ่าพอเราขึ้นสองแถวมาปั๊บสี่คนนี้ขึ้นแท็กซี่
ครับผมอีกประมาณไม่ถึง10 นาทีผมก็มาลงหน้าสน.ประชาชื่น
ครับ
ก็พอเดินข้ามมาถึงโรงพักเลยนะได้ยินเสียงวิทยุแจ้งเหตุ
ครับ
ว่าเหตุ141ก็หมายถึงปล้นทรัพย์
ครับ
มีคนร้าย4คนก่อเหตุบริเวณสะพาน2หมู่บ้านประชานิเวศ
อ้าว
1ผมว่าผมก็เพิ่งมาตรงนั้นแสดงว่าไอ้4คนเนี่ยต้องเป็นคนก่อเหตุแน่เลย
อ๋อพี่ทำไมถึงมั่นใจว่าต้องเป็นสี่คนนี้แน่นอน
ก็ช่วงเวลานั้นเนี่ยมันก็ผม4เที่ยวเนี่ยผมเจอเนี่ย
อืม
มันก็จะอยู่ตรงนั้นทั้งตลอดเลย
ครับ
แล้วก็ผู้เสียหายก็มี2คนผมมีภรรยาที่อยู่บ้านอยู่ในซอยนั้นนะฮะ
พี่รู้จักไหม
รู้จักครับ
เราขอสงวนชื่อนะฮะของท่านทั้งสองคนนี้ไว้แต่เอาเป็นว่าเป็นสองสามีภรรยาบอกได้นะเป็นคุณหมอนะ
ครับ ครับผม
ที่อยู่ใกล้ๆกับพี่พงเทพก็เลยรู้ว่าสองคนนี้เป็นใครถูกไหมฮะ
ครับผม
แต่เนี้ยตำรวจก็ได้รับแจ้งทางวิทยุตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นตี๋ใหญ่ถูกไหม
ครับ ไม่รู้ฮะไม่รู้เลยผมก็มาที่เกิดเหตุอย่างเงี้ยก็มาจดรายละเอียดกับร้อยเวรว่า
ครับ ครับ
ของที่โดนปล้นทรัพย์ไปมีอะไรมั่งอะไรเงี้ย
มีอะไรบ้างบอกได้ไหมฮะ
มีสร้อยคอทองคำ2เส้นนะแล้วก็พระเลี่ยมทอง 7-8 องค์ทั้งสองเส้นนะที่ทั้งผัวทั้งเมียได้โดน
โอ้แสดงว่าสองสามีภรรยาคู่นี้ห้อยพระเยอะนะ
ครับผม
สองเส้นนี่หมายถึงคนละเส้น
ครับผม
แล้วพระเลี่ยมทองอีก
ครับผม
จำนวนหนึ่ง
ครับผม
นะครับเอาละแล้วหลังจากนั้นไงต่อพี่
ผมก็มาจดรายละเอียดกับร้อยเวรว่ามีของ
ครับ ครับ
ทรัพย์สินที่โดนไปมีอะไรมั่งนะแล้วก็ออกจากนั้นก็ค่อยสืบไปเรื่อยแหละ
ครับ ท่านผู้ชมครับนี่นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ประชานิเวศนะในเขตสน.ประชาชื่น
ครับ
ในอดีตนะครับ ที่พี่พงเทพเล่าว่าได้มาเจอกับตี๋ใหญ่ที่นี่
ครับผม
แล้ว บ้านพี่พงเทพที่เช่าอยู่
ผมอยู่ซอย1เนี่ยเข้าไปประมาณสัก 100 เมตรอยู่ซ้ายมือ
ซอยนี้ ซอยนี้นะ ซอยตรงข้ามนี้นะ
ครับผม
แล้ว ที่เจอตี๋ใหญ่เนี่ยคือสะพานนี้
สะพานนี้เลย
ในอดีตลักษณะเป็นงี้ไหม
มันชันนะรถขึ้นไม่ได้
อ๋อตอนนั้นตรงนี้ยังชันเหรอ
ชันหมดอ่ะสองข้างเนี่ยไม่มีรถขึ้น
รถขึ้นไม่ได้
ไม่ได้มีแต่คนเดิน
อ๋อ
ครับสะพานมันชัน
แต่ว่าลักษณะก็เป็นแบบนี้แหละ
ครับผม
เจอเขาครั้งแรกเขายืนตรงไหน
ยืนนี่เลยหัวมุมสะพานเนี่ย
ตรงนี้นะ
นั่นนะฮะ เนี่ย เลยหัวมุมก็มาสัก 3-4 เมตรเนี่ย
สมมุติผมเป็นตี๋ใหญ่นะผมยืนให้ดู
ครับ
ก็คือประมาณนี้
ครับ เขายืนแล้วเขาจะหันหน้ามาทางนี้เลย
ประมาณนี้
ครับ เนี่ย
ยืนสี่คน
4 คนตี๋ใหญ่จะอยู่ตรงกลาง
มือล้วงย่าม
ในมือ และด้านล้อมอยู่3 คนเนี่ย
พี่พงเทพก็เดินมา
ผมมาจากนี่ก็เรื่องแรกผมลงรถสองแถวนี่แล้วผมก็เดิน
อีกนู่น ครับ
ล้อออกมานี่เพื่อจะเข้าบ้าน
เข้าบ้านซอยนี้
ครับผม
อ๋อ
ตอนบ่าย 3 โมงประมาณนั้น
ครับ พอจังหวะที่เรานะฮะออกไปเตะฟุตบอล
ครับออกมาอีก20 นาทีเขาออกมา
ตี๋ใหญ่ยืนตรงไหน
ยืนนี่กลางสะพาน
ตรงนี้นะ
เดี๋ยวมายืนตรงนี้ เนี่ย
มาอยู่ย้ายมาอยู่ตรงนี้
อย่างเงี้ยเยอะอย่างนี้เลย
อ๋อ
เนี่ยยืนเนี่ยก็ยืนหันหน้าเขาอย่างนี้อย่างเดียวมองไปที่ซอย
มองไปทางนู้น หลังจากนั้นนะครับเตะฟุตบอลอยู่นะประมาณชั่วโมงกว่า
ครับ
เฮ้ยพี่ไปเตะบอลที่ไหน
ที่ประชานิเวศหมู่บ้านประชานิเวศ
อ๋อหมู่บ้านประชานิเวศไปนู้น
เนี่ย ฮะ
พอเตะบอลเสร็จกลับมา
ครับ
แก๊งตี๋ใหญ่ก็ยังยืนอยู่
มายืนจุดนี้แล้วเนี่ยปากซอยแล้ว
อ๋อมายืนตรงนู้นแล้ว
ครับ
ปากซอย
ครั้งที่3
อ๋อเพราะฉะนั้นบริเวณนี้นะก็คือจุดที่เจอนะฮะ
เนี่ย4 ครั้งเลยฮะเจอตรงนี้แหละสะพานนี้แหละฮะ
แต่ก่อนเนี่ยชันมาก
ชันไม่รถไม่ขึ้น
แสดงว่าถนนต่ำกว่านี้ฮะ หรือว่า
ฮะฮะฮะ
พอเราทำถนนนะมันก็สูงขึ้นมา
สูงขึ้นมาเมื่อก่อนไม่มีรถขึ้นมา
ไม่มีรถขึ้นมานี่หมายความว่ามอไซค์ก็ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้มันก็ไม่น่าจะขึ้นได้มันชันไงฮะมัน
มันชันมาก
ชันมาก
เอ๊ะสะพานยังสภาพเป็นปูนแบบนี้ไหมหรือว่าเป็นไม้เป็นอะไรตอนนั้น
เป็นนี่เลยเป็นปูนเนี่ยฮะ
แบบนี้เลย
แต่ว่ามันจะกล่าวเป็นกร่อนเนี่ย แล้วนี่เขาเพิ่งลาดลงมาใหม่
ครับครับเขากระชากสร้อยจากคำให้การของคุณหมอเนี่ยกระชากสร้อยที่ไหนฮะจุดไหน
ครับ เนี่ยปากซอยเนี่ย
อ๋อบริเวณปากซอยนี่
เพราะคุณหมอเขามีคลินิกอยู่ฝั่งตรงข้ามมาสมัยก่อนนี้
เนี่ยฮะ
เนี่ยเขาจะต้องนั่งรถ แล้วก็ไปจอดไปแต่ว่าวันนั้นรถเสียจะเดินไปปากซอยนี่เลย ตอนนั้นเหตุการณ์เมื่อปี21
เอาละครับก็จริงๆแล้วสภาพของย่านประชานิเวศหนึ่งนะตรงนี้ผมก็มาบ่อย
ครับ
ผมเรียนสามเสนนะโรงเรียนผมอยู่
อ๋อสามเสนเหรอ
ตรงนี้แล้วผมก็ นั่งรถเมล์มาเล่นบ้านเพื่อนผมอยู่แถวนี้ประจำเลย
มันมีสาย66 67 70 3สาย
67 67ผ่านโรงเรียนผม
มันสายโรงเรียนผ่านใจ67ผ่าน
แล้วผมก็มาเนี่ยมาเล่นเกมบ้านเพื่อนผมตรงนี้เพราะฉะนั้นสภาพแต่เดิมก็ไม่ได้ต่างไปจากปัจจุบันมากถูกไหม
ครับ
ตรงนี้นะ
แต่มีจากข้างนอกอะที่แต่ก่อนมันโล่งหมดมันไม่เป็นตึกอย่างนี้ไงฮะ
อ๋อต้นไม้เยอะ
ต้นไม้เยอะ แล้วถนนสมัยก่อนนี่มันก็มีแค่2 เลน
ครับครับ
ไม่ได้4 เลนเหมือนสมัยนี้
ครับ
ครับ
คราวนี้พี่พงษ์เทพมั่นใจแล้วว่าต้องเป็นใน4คนนี้แน่ๆ
ครับผม
เพราะด้วยสัญชาตญาณเนี่ยเราเห็นพิรุธตั้งแต่เราไปเตะบอลแล้ว
ต้องมาดักอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ในใจนึกว่าไอ้4 คนเนี่ย มันไม่ได้มาเพื่อปล้นทรัพย์หรอก มันจะต้องมีงานใหญ่กว่านั้น เพราะไม่งั้นมันไม่น่าเสียเวลาตั้งแต่บ่าย3 โมงจน 3-4 ชั่วโมงเนี่ย เพื่อมาดักปล้นทรัพย์แค่สร้อย2 เส้นเนี่ยมันไม่น่าเป็นไปได้
เพราะอะไรทำไมพี่ถึงคิดว่าเขาไม่ได้มาแค่ปล้นทรัพย์
ไอ้4 คนเนี่ยมันไม่น่าจะมาดักเพื่อชิงทรัพย์เพราะว่า คุณหมอ2 คนเนี่ยปกติเขาจะไม่เดินเขาจะใช้รถ
อ๋อ
เพราะว่าเขามีคลินิกอยู่ฝั่งตรงข้าม
ครับ
ว่าเปิดคลินิก
เรารู้จักคุณหมอสองท่านนี้ดี
รู้จัก
สองสามีภรรยานี้นะฮะท่านผู้ชมครับปกติเนี่ยเวลาเขาไปคลินิกเขาจะขับรถไป
ครับผมแต่วันนั้นรถเขาเสีย
แต่วันนั้นรถเสียเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็เดินข้าม
เป็นเรียกว่าสัญชาตญาณนักสืบนะ
ครับ
พี่พงษ์เทพก็พอรู้แล้วล่ะว่า ไอ้โจรสี่คนนี้ มันไม่ได้ต้องการจะมาปล้น สองสามีภรรยาท่านนี้แน่ๆ
ครับ
ไอ้สี่คนนี้ไม่มีทางรู้หรอกว่าคุณหมอจะมารถเสียวันนี้ถูกไหมฮะ
ครับผม
ถ้ารู้ก็ต้องเป็นคนในแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ครับครับผม
ใช่ไหมฮะแต่เป็นคนในไม่ได้เพราะเราไม่คุ้นหน้าเลย
ฮะไม่เคยรู้จักไม่รู้จักเลยครับ
ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่พงษ์เทพก็เลยสันนิษฐานว่าเขาไม่น่าจะมาปล้นคุณหมอสองคนนี้
ถูกต้องครับ
น่าจะมาทำอะไรอย่างอื่นสักอย่าง
ครับครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
ตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นตี๋ใหญ่ถูกไหม
ไม่รู้ฮะไม่รู้เลย
แล้วหลังจากนั้นเหตุการณ์เดินไปไงต่อพี่คดีนี้ก็ตำรวจก็รับเรื่องไว้
รับเรื่องไว้ฮะแล้วก็ต่อมาก็ได้รับรายงานจากนายว่า
ครับ
วันนั้นมันเป็นวันที่10 มีนา 2522 ครับ
ครับแล้วหลังจากนั้นนะครับพี่พงษ์เทพก็ได้รับมอบหมายงานงานหนึ่งครับ
ครับ
ซึ่งตัวเองก็ไม่รู้ว่าเป็นงานใหญ่ระดับประเทศ
ครับผม
ได้รับมอบหมายให้ไปทำอะไรครับ
ก็ได้รับจากท่านหัวหน้าชุดอะตอนนี้เป็นท่านพลตำรวจเอกแล้วภานุพงศ์สิงหรานะอยุธยา
ครับ ครับ
ว่านายเขาขอกำลัง
ครับ
จะไปล้อมจับคนร้ายสำคัญ
ครับ
ชื่อว่าแจ็ค
ชื่อแจ็คด้วย
ครับผม
ไม่ได้เรียกตี๋ใหญ่นะฮะ
ไม่ได้แจ็คชื่อแจ็ค
ครับ
ที่วัดเขมา
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ